สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ล้านชมชิมค่ะ วันนี้ยายชมจะมาทำผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ตัวใหญ่มาก ลงมือเลย ปลาหมึกลงเลยค่ะ โอ้ ปลาหมึก แต่ ชิ้นใหญ่ๆเลย
ลวกนานไหม
ลวกไม่นานค่ะ ต่อไปยายชมก็จะเอามาน็อกน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย ไว้ มันจะได้สดกรอบ
สัก 1 นาที
ค่ะ1 นาที ทีนี้ก็เด็ดใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราแล้วก็จะใช้ใบอ่อนๆ นี่ค่ะ ใช้ใบกะเพรา ใบกะเพราขาว ทีนี้จะมาแนะนำเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ
อันดับแรก
ซีอิ๊วดำ อันนี้ซอสถั่วเหลือง น้ำมันพืช ชูรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ พริกค่ะ มีกระเทียมค่ะ ทีนี้เราจะมาตำพริกค่ะ ตำพริกกับกระเทียมค่ะ แล้วแต่ค่ะ ผัดจ้า น้ำมันลงไปค่ะ พริกลงไปเลยค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ
ครับ
กลิ่นสุดยอด
สุดยอด
เสร็จแล้วเอาปลาหมึกลงไปเลยค่ะ
ครัวแม่ชมจันทร์ หอมพริกกระเทียม
น้ำมันหอยค่ะ
จวด
ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำจ้า นี่ชูรสค่ะ
ตามใจหมักเด้อแป้งนัว
ตาลนิดนึงนะคะ ผัดค่ะ ไปใบกะเพราเลยนะคะ
จวด
ที่ หมักหลายใส่หลายค่ะ หมักหน่อยใส่หน่อย ใบกะเพราใส่เยอะๆจะได้หอม
ใช่หอมกะเพรา
ชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะ
อร่อยเลย
ร้อน <laughs> แต่อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย
วันนี้ครับหลังจากทำเสร็จแล้วก็ มากินกัน ผัดปลาหมึกอ๋อมีพริกน้ำปลา มาลุยเลย หิวละจะบ่ายโมง ยายส้มไป ยายส้มเปิดงานไปนานแล้ว
ลงมือค่ะยายส้มหิว มาเด้อจ้า กินผัดปลาหมึก ผัดกะเพราปลาหมึก
ได้
อร่อยค่ะ
จะได้ใส่เผ็ดหน่อย ปลาหมึกแท้ๆ
อร่อยครับ
ครับ บายบายครับเพื่อนๆยายส้มกินยังบ่อิ่มเดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนเด้อครับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ก่อนนะคลิป เมนูกะเพราง่ายๆเพิ่นกำลังแซ่บกำลังนัว
กำลังแซ่บค่ะ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ ร้านชมชิม เจอกันคลิปหน้าครับมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำ บ๊ายบาย